โนีหวยล็อกดีกว่าหวยล็อกดีกว่าไวมากเป็นเอกชเลยแคเอกชาเลยเชิญเข้าไปเลยฮะระวังระวังโพยระวังโพยหวยระวังทางหลุดนะไม่ใช่ไม่ใช่ ใครเป็นคนถือโพยไประวังหลุดระหว่างทางนะฮะเหนืออะไรเป็นไหมครับเขอแสดงความยินดีด้วยครับตอนนี้สัมภาษณ์อยู่เนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับนะครับอัดวิดีโออยู่นะครับวันนี้วันแรกของท่านประธานนะครับขอบคุณมากครับด้วยให้ประธานอยู่เดียวโดนแฮปโอเคครับครับเรียนเชิญ